สวัสดีตอนเช้าครับ ผึ้งบินกลับหลังครับ มาเจอตัวกินดอกไมยราบเพียบเลย เหมือนจะบินกลับหลังทางที่ผมเดินมา เอ๊ะยังไงเดี๋ยวผมหาลินนั่งดูใหม่ก่อน บินเข้าป่ายางพาราหรือไงเนี่ย เอ๊ะเมื่อกี้ไปดูทำไมไม่เห็นมีผึ้ง โอ้ยเอาละทีนี้ ตัวเพียบเลยครับ เมื่อกี้เดินเข้าป่ายางพารามาไม่เห็นมีครับสงสัยดูไม่ดี เหมือนบินย้อนกลับหลังไปป่ายางพารา ป่ายางป่าเนี่ยครับ เมื่อกี้ผมก็เดินลัดเข้ามาหาดูไม่มีเมื่อกี้รู้สึกจะบินไปแถวๆเนี่ยครับหนึ่งตัว เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึง เมื่อวานก็เจอกับต้นยางพาราตีไม่ได้ครับเขาห่วง กิ่งเล็กด้วยห่วงได้ไม่ห่วงก็คงเอาไม่ได้กิ่งเล็กมากเลยครับเดี๋ยวกิ่งเขาจะหักของเขาจะเสียหาย เราจะมักง่ายไม่ได้ครับ เห็นแก่ตัวแล้วคนอื่นเดือดร้อนนี่ผมไม่ทำแน่นอนครับ เดี๋ยวขอนั่งดูตัวดีๆก่อน เกสรเต็มขาหลายตัวเลย ไปแล้วไปแล้วไปไหน ฮึดฮึดฮึด อ๋อ ยังไม่ไป มันจะดูยากหน่อยครับมันบังแสงมันบังเงา แบบนี้ต้องดูเจาะจงเป็นลายตัวนะครับ กับดอกยะลาบ ถ้าเป็นดอกไม้อื่นถ้าตัวเยอะๆเช่นดอกยูคา ดอกอะไรอะดอกเหลืองๆอยู่แถวที่เขาชอบปลูกตามบ้านก็จำชื่อไม่ได้ละ อย่างนั้นนะต้องดู จ้องดูที่อากาศไว้ครับห้ามดูเป็นรายตัวเด็ดขาด ถ้าดูเป็นรายตัวแล้วมัน วกไปวนมาบินอ้อมไปอ้อมมาเราไม่รู้ว่ามันไปรังหรือว่ามันโฉบหาเกสร เพราะว่า อย่างนั้นนะจะเกสรจะไม่มีติดขาให้เราเห็นครับจะดูดเอาเฉพาะน้ำหวานถ้าอย่างนี้จะมีเกสรติดขา กับดอกไม้ยราบครับพอเต็มขาเต็มที่แล้วก็เดี๋ยวก็จะเช็ดครับ เช็ดแป๊บนึงอ่ะเอาขาห้อยเช็ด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 แป๊บนึงเดี๋ยวก็แล้วทีนี้ก็จะบินกลับรัง ทีนี้ก็ตาใครตามันแล้วครับ เนี่ยต้องรอดูจุดนี้ครับ พวกดอกพวงชมพูดอกยูคาแล้วก็ดอกอะไรนะดอกราชพฤกษ์อะไรหรือเปล่า เหลืองๆที่อยู่แถวบ้าน เขาชอบปลูกตามบ้านตามโรงเรียนอะไรเงี้ยนะครับต้องดู จ้องดูให้รอบๆต้นครับห้ามดูลายตัว ดูที่อากาศโล่งๆไว้ เดี๋ยวถ้าไปนี่เห็นเลยแล้วครับจะบินออกฉลุยฉลุยและถ้าเราอยู่ถูกช่อง เดี๋ยวขอดูจุดนี้สักแป๊บนึงเอ้ามันยังไงเนี่ย วนโฉบไปโฉบมาไม่รู้โฉบหาอะไร นี่ขนาดนี้ยังงง <laughs> เดี๋ยวสักครู่ครับขอดูตัวก่อนครับ เมื่อวานก็เจอแต่ผึ้งอ่อนๆเจอป่ายางพาราก็เป็นรังแต่เอาไม่ได้ ตีไม่ได้ครับเขาห่วงอยู่กิ่งเล็กด้วยเดี๋ยวกิ่งจะหัก ก็มาเจอผึ้งอ่อนอยู่ต้นสะเดาข้างทางแล้วก็ต้นไม้ต้นกระหมก สองรังต้องปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวขอดูตัวก่อนครับเดี๋ยวถ้าไปจุดไหนเดี๋ยวจะบอกอีกทีครับสักครู่ครับ สรุปแล้วผึ้งบินกลับหลังไปป่ายางพาราครับ ไปช่วงนี้เลยครับช่วงปลายๆแถวๆนี้ค่อนๆป่านะครับ ทางนี้ก็ยังดูไม่ดีเลยเดี๋ยวต้องไปเดินเลาะดูทางนี้ใหม่ แถวๆนี้ครับ เหมือนจะไปเว็บไปหลังพุ่มนี้ก็ไป แต่ทางนี้ไปหลายตัวครับไม่รู้จะอยู่ในนี้หรือจะเลย ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ที่ผมดูดอกฟักทองตรงนู้นนะครับบนหมอนู่นบินมาเนี่ยครับตรงต้นไม้ต้นนี้เฉียงมาทางนี้หน่อยนึงเฉียงมาทางป่ายาง อาจจะวนเข้าป่ายางก็ได้ครับ ไปเดี๋ยวไปตามกันในป่ายางดีกว่าครับ อุปกรณ์สักครู่ครับเดี๋ยวเจอกันที่ป่ายางครับ บินโด่งๆมาแถวๆนี้ครับเดี๋ยวต้องเดินลุยดูตามกลางป่า ไปเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับ จะอยู่นี่หรือจะเลยก็ไม่รู้ นั่งดูตะกี้แถวๆนี้ครับแถวกระท่อมเขาอยู่เนี่ยครับ ต้องเดินวกไปวนมา ไปเรื่อยๆครับ มองก็ยังไม่เห็นมีอะไร จะเกาะอยู่ตรงไหนหนอจะ อยู่กิ่งเล็กหรือกิ่ง ใหญ่กิ่งตีง่ายหรือเปล่าเนาะ ป่านี้ไม่ห่วงครับผมเคยมาบ่อย เขาบอกถ้าเจอก็ตีเลย เดี๋ยวสักครู่นะครับถ้าเจอแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับ สักครู่ครับ สรุปแล้วในป่ายางพาราไม่เจอผึ้งครับ เดินหาจนทั่วแล้วไม่มี สงสัยเลย น่าจะเลยไปอยู่ต้นไม้ฝั่งนู้นนะครับ นี่แปลก ดูดอกฟักทองก็บินมาเนี่ยครับแล้วดูดอกมะยราบก็บินเข้าป่ายาง แต่ไม่มี น่ากลัวจะเลยครับพี่น้อง ตัวตอมก้านมันก็ยังไม่มีไอ้ก้านมันนี่จะตอมสายๆหน่อย ไปเดี๋ยวลองเดินไปดูในป่านี้กันครับเผื่อจะอยู่แถวแถวป่านี้ ผมดูจากดอกฟักทองบนเนินนู่นบินมาเนี่ยครับเฉียงเข้าป่ายางพารามาเนี่ย แปลกจริงแต่เวลาไปนั่งดูดอกไมยราบตรงเนี้ยครับมันก็บินสวนเข้ามานี่ในป่ายางพารา แต่มันบินคนละทางครับอันนู้นบินค่อนๆป่าทางนู้นไอ้ที่ดอกฟักทองมันจะบินมาแถวๆเนี้ยครับ แต่ไม่มี ไม่รู้จะเลยไปอยู่ไหนกันหมด ต้นพุ่มไม้นี่ก็ไม่มีผึ้งครับหรือจะไปอยู่พุ่มไกลๆนั่นก็ไม่รู้ เดี๋ยวหาเดินดูตามป่ายูคานี่ก่อนครับเผื่อจะแวะเข้านี่ ป่ายูคาลกๆเนี่ยครับ ไปครับสักครู่ครับ สรุปในป่ายูคาก็ไม่มีครับ ผึ้งผมดูแล้วมันเหมือนมันไม่ได้บินมาทางเนี้ยมันจะออกไปทางแถบป่ายางพาราแต่มัน หาในป่ายางแล้วไม่มี เดี๋ยวต้องตามไปเรื่อยๆครับถ้าไม่เจอก็ต้องย้ายที่ใหม่ เอาไว้วันหลัง หากว้างออกไปเรื่อยออกไปเรื่อยเดี๋ยวต้องเจอครับไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ ไปเดี๋ยวออกข้างนอกกันดีกว่าครับ เดี๋ยวจะไม่ทันเวลา3 โมงแล้ว ในนี้ไม่อยู่แน่นอนครับไปออกครับ เดินกลับรถเดี๋ยวไปดูทางพุ่มไม้ทางนู้นเดินดีกว่า ฮึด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 โอ้โห เดี๋ยวไปดูพุ่มไม้ฟากนู้นเลยป่ายางพาราไปนู่น แต่ที่ผมดูมันบินมาตรงต้นไม้เนี่ยบินไปนี่ไม่งั้นก็อยู่ไกลๆนู่นแหละครับ แต่ดูตัวแล้วบินย้อนกลับหลังไม่รู้ยังไงแน่ ไป เดี๋ยวไปดูกันทางนู้นดีกว่าไปครับ ในที่สุดก็ตามมาจนเจอครับ อยู่กับต้นยางพาราครับรอบแรกผมดูไม่ดี รอบสองมาดูโอ้ยอยู่นี่เองรังไม่โตครับ หัวน้ำขาดด้วยครับก้อนน้ำหวานขาด ไม่รู้ว่าโดนลมหรือโดนนกลุงตีก็ไม่รู้ ลม เมื่อ2-3 วันนี่ลมแรงเลยครับ อยู่กิ่งเล็กนิดเดียวนี่ครับถ้าโอ้โหถ้า อย่างไงก็ขึ้นไปเอาไม่ได้ครับกิ่งมันเล็กเกิน เนี่ยครับอยู่กิ่งนู้นนะครับ กิ่งเล็กจัดไปไม่ไหวแน่นอน โอ้โหอยู่สุลิบเลย เนี่ยครับ จากการนั่งดูตัวดอกยะลาบค้นหาตรงไหนก็ไม่เจอ เจอแล้วครับแต่ตีไม่ได้ครับ เดี๋ยว เนี่ยครับร่องรอยก้อนน้ำหวานขาด โอ้รอยขาดเมื่อเนี่ยครับเมื่อตอนลมแรงเนี่ยครับ เศษกระจุดกระจายไปทั่วเลยครับเนี่ยครับอยู่ทั่วเลยครับเศษก้อนน้ำหวาน ขาดกระจาย ราวๆสัก2 ขวดน่าจะได้ครับ อยู่ประมาณน่าจะ2 ขวดประมาณเนี่ยครับ โอ้ยจะล้ม เดินวกไปวนมามันสงสัยครับไปดูตรงไหนมันก็บินมาแต่ตรงนี้ ดูที่ไหนมันก็ไม่มีเลยเข้ามาดูใหม่ โอ้ยอยู่นี่เอง ดูขนาดร้อยแหว่งๆครับก้อนน้ำหวานขาดครับ มันจะแหว่งหายไป เป็นรอยแหว่งๆนั่นแหละครับ ไปครับเดี๋ยวไปหาที่ใหม่กันเรื่อยๆดีกว่าครับ รังนี้น่าจะหมดสิทธิ์ครับ ป่ายางที่ผมเดินเข้ามารอบแรกผมไม่ได้มาตรงนี้ครับ เดินนู่นวนแถวๆ ไปนู่นแถวๆกระท่อมเขา โอ้ย <laughs> หาเอ้ยมาอยู่อย่างนี้เองครับเนี่ยครับ เสียท่าครับไม่ได้ครับรังนี้ครับหมดสิทธิ์ ไปครับไป ออกกันดีกว่าครับเดี๋ยว มันจะหมดวันหมดเวลาก่อน ไปครับกลับรถครับ เดี๋ยวไปหาที่ใหม่กันต่อ น่าจะรังนี้รังเดียวแหละตัวบินมาลืมลืม ไปครับ